อ๋อ มันบอกให้ใส่หัวมังกรไง ใส่หัวมังกรได้ป่ะ เฮ้ย โอ้โห สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับหัวแหลมในถ้ำมังกรนะครับผม และตอนนี้เนี่ยเราโดน <laughs> โดนขังอยู่ข้างในนี่แล้ว โดนปิดประตู เอาล่ะ ไหนดูซิว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะ โอ้ เหมือนว่ามันมีรูปคทานะเนี่ย แล้วก็มีรูปกิ้งก่าที่มันยิงเราตอนแรกด้วยนะ เมื่อตอนที่แล้วอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูนะครับผม เอาล่ะ ไหนดูซิ โอ้ ข้างล่างนี่มันมีอะไรด้วยเนี่ย ไม่มีแฮะ <laughs> เอาล่ะ เราไปดูทางขวากันดีกว่า อุ้ย มังกร เออ เดี๋ยวนะ หัวมังกรมันอยู่ในลูกไฟเหรอ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ โอ้โห นี่เราจะได้หัวมังกรมาไหมเนี่ย อุ้ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ย เป็นรูปปั้นเหรอ อุ้ย มีลูกศรอะไรด้วยครับผม โอเค ก็คืออันนี้เขาบอกว่าเราจะได้หัวมังกรมาเหรอ เออ คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม เอาล่ะ อุ้ย ทำไมอันนี้ปีศาจหัวแหว่งไป <laughs> หัวแหว่งไปไหน เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ เฮ้ย มันมีหัวมังกรอะไรให้เราสวมหัวด้วยเหรอ เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่นะ อืม มันคือหัวนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับผม เราไปดูข้างหน้ากันก่อนนะครับ อุ้ย นี่ไงหัวมังกร เดี๋ยวนะ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ อุ้ย มีปุ่มอะไรไม่รู้สี่อันครับผม เนี่ยมันเป็นกากบาทนะครับผม แล้วมันสามารถเปลี่ยนขึ้นลงซ้ายขวา อ๋อ มันคือลูกศรนั่นเองนะครับผม เอ๊ะ ไหนดูซิ ตอนนี้เนี่ย มันมีเนี่ย ตัวนี้นะครับผม ก้อนหินที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันมีลูกศรอยู่นะ แต่ว่าที่อื่นเราก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะ ว่าตรงนี้มีลูกศรอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ ต้องลองดูตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผม นี่นะ อันนี้เนี่ย มันใช่ลูกศรหรือเปล่า มันคือลูกศรไปทางขวาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม อันที่สองเนี่ย เอ๊ะ มันเป็นลูกศรขึ้นเนาะ หรือมันคือตัวหนังสือกันแน่ ไม่เข้าใจเลย มันเป็นตัวหนังสือเดียวกันนะครับผม ตัวที่สองเนี่ย เป็นตัวหนังสือเดียวกันเลยนะ อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ข้างหน้านี่มีอะไรด้วย อ้าว ยังไม่ทันไรเลย โอเค ตรงนี้มีลูกศรลง อันแรกไม่มีลูกศรหรือเปล่านะ อันที่สามเนี่ยมีลูกศรไปทางซ้ายนะ ด้านที่สี่ก็ไม่มีลูกศรเหรอ ว่ายังไง ต้องลองดูก่อนนะผม เอาละ ลองสิ อันแรกไม่มีอันที่สองเป็นลูกศรเอ่อ ลงอันที่สามเป็นลูกศรไปทางซ้าย ที่สี่ไม่มีก็ไม่ได้ แย่แล้วสิ หรือว่าหรือว่าต้องดูที่หัวมังกรที่อยู่ในรูปอ่านี่ไง หัวมังกรที่อยู่ในรูปเนี่ยมันหันไปคนละทิศคนละทาง นี่รูปแรกเนี่ยไม่มีหัวมังกรนะ แล้วก็รูปที่สองเนี่ยหัวมังกรมันชี้ลง รูปที่สาม เอ่อหัวมังกรมันชี้ไปทางขวา รูปที่สี่ก็ชี้ไปทางซ้าย เป็น กากบาทแล้วก็ลงขวาซ้ายนะครับผมเอาลองดูซิลองดูซิ อ่ามันก็ว่าลง ขวาเออเลยซ้าย ปึ๊บนี่ไงถูกต้อง อ่าได้หัวมังกรมาแล้ว โอเคหยิบมาเลยครับผม ไหน เอ่ออุ้ย มีมังกรโผล่มา อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ้า โดนขัง อุ้ยทำไงอ่ะออกไปได้แล้ว แย่แล้วครับผมเอาล่ะเราไปทางขวาต่อได้ไหม โอเคตอนนี้เราไปขวาต่อได้แล้วครับผมอุ้ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อมันบอกให้ใส่หัวมังกรไงใส่หัวมังกรได้ป่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอเค เราเอ่อ มีมังมีมังกรยิงแสงอยู่ทางซ้ายนะครับผมแล้วก็มีเป้าอยู่ทางขวาเราอาจจะต้องนี่สะท้อน ไอ สะท้อนแสงของมังกรนะครับผมไปที่เป้าให้ได้นะนี่เพียงแค่นี่เอ๊นี่ไง ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอเค อ่า เอาล่ะอันต่อไปมา ปึ๊บนี่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้รูปปั้นข้างหลังเป็นรูปหมาแมวด้วย <laughs> โอเค เอ่อเดี๋ยวเราต้องเอานี้มาก่อนนะครับมาดันไว้ แล้วก็เอ่อได้ไหม แล้วก็เปลี่ยนตัวเอาอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอ่อ แล้วก็เอาอันนี้มาเป็นแบบนี้ได้ปะ ไม่ได้ครับผม ถ้างั้นเรา เอ่อเอาใหม่ เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้มาให้เดินมาติดตรงนี้นี่ เสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนตัวอ่าแล้วเอาตัวนี้เนี่ยขึ้นมาตรงนี้แอบแล้วตัวนี้ก็ขึ้นไปเลยนี่ไงโอ้โห โอเคไม่ยากเท่าไหร่ เอ้ยนี่ไงมันมีรูปแป้วรูปปั้นน้องหมากับน้องเหมียวด้วยอ่ะอุ้ยอันนี้เป็นรูปปั้นกบนะครับผม โอ้โห โอเค โอ้ เดี๋ยวนะตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว เออ เริ่มเยอะแล้วแย่แล้วทำไงดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ reset ก่อน reset ก่อน โอเคเอาใหม่เออโอ้โหมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ย เราจะต้อง อืม โอเคอันดับแรกนะครับผมจะต้องเอ่อ ลากอันนี้ขึ้นมานะ แล้วก็อันนี้เอาขึ้นมาให้อยู่โอเคอันนี้ต้องไปทางขวาให้ได้ เออเดี๋ยวนะ แล้ว แล้ว อันนี้เนี่ย เอ่อ โอ้โห ขึ้นขวาซ้ายลง เอ่อถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ เอาอันนี้มากันไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เอาอันนี้ลงมา ได้เปล่า เออไม่ได้นะครับผม มันน่าจะต้อง เอ่อมันน่าจะต้องมาฝั่งนี้ โอเคแล้วก็เอานี้มาก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อ่าแล้วก็อันนี้ก็อ้อมมาครับผม เอาล่ะ ทีนี้เนี่ย เราเอาตัวนี้มากันไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เอ่อตัวที่ขึ้นเนี่ยเราลงมาแล้วก็อย่างนี้นี่โอ้ ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> โอเคอุ้ยยังมีต่อนะครับผมอุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ครับผม โอเคมาแล้วโอ้โหนี่มันมีสีทองเหรอ สีทองคืออะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีสีทองด้วยเนี่ยลองเอาสีทองลงมาอุ้ยเปลี่ยนสีอ๋อ คือสีของเป้าเราเนี่ยมันเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับผม เอาล่ะ เออแล้วทำยังไงดี ในเมื่อเป้าเราเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราจะต้องเอาเป้าเรามาไว้ตรงใกล้ๆก่อนดีกว่าครับผมแน่มันจะได้ง่ายนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ เอ่อ เอาอันนี้ขึ้นมานะครับผม ทำให้มันดันขึ้นนะ ซึ่งทำได้ไหมเนี่ย เออเหมือนจะไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ ไม่ได้แฮะ อันนี้ล่ะโอเคแล้วก็มานี่ครับผมโอเค แล้วที่เหลือตัวเดียวล่ะเราจะทำยังไง เอ่อ โอ้โหไม่ได้เลยครับผม อย่าละอย่าละ โอเคเอาใหม่นะครับผมเอ่อเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะเอาตัวสีเหลืองมาก่อนไม่ได้แล้วนะครับ ไม่งั้นมันจะ เอ่อลำบาก โอเคถ้าหากว่าอย่างนี้เนี่ย เอาล่ะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เอาอันนี้ลงมานะครับ แล้วก็เราเอาอันนี้มากันสีเหลืองไว้อ่าใช่ไหม แล้วก็ เอ่อเราเอาตัวนี้มาไว้ทางขวาเราจะกันตัวนี้ได้ให้อยู่ตรงเส้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วถ้าหากว่าเราจะเอา ตัวนี้ขึ้นเนี่ย เราอาจจะต้องมาทางนี้ เอ๊ะแล้วมาทางนี้เอ โอเคแล้วก็อ้อมสีเหลืองลงมานี่อย่างนี้แล้วเราถึงจะเอานี้ไปทางขวาได้โอ้โห โอ้ ยากขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจบแล้วครับผมเย้ เอาล่ะเดี๋ยวนะเราต้องไปทางไหนอีกแล้วเนี่ยเออมีลูกศรไปทางขวาด้วยครับผม เอ๊ะ อุ้ยมีลูกศรขึ้นนะครับผม ให้เราขึ้นเหรอ ข้างบนมีอะไรอ่ะ ขึ้นไปดูกันนะครับผมต้องต้องลองดูต้องลองดู เอออุ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ในถ้ำมันมีอะไรแบบนี้ด้วยอุ้ย ราชากบยักษ์ อุ้ย ไหน มีอะไรเปล่าอุ้ยมีปุ่มด้วย ว้ายตาแดง เกิดอะไรขึ้น เอ้า อยู่ดีเราก็มาโผล่ตรงนี้ โอ้ โอเคตอนนี้เรามาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิ เอ๊ะที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มันเหมือนที่แรกที่เอ่ออยู่ใน tutorial เลยนะ ที่หัวฟูเคยมาหรือเปล่า ไหนดูซิทางซ้ายไม่มีอะไรนะครับผมทางซ้ายไปไม่ได้เอาล่ะเราไปทางขวาก็ได้ครับ ไหนดูซิ อะไรอ่ะ ทำไมทำอุ้ย
Orote Oititi Alet Chapoilak.
เดี๋ยวนะ อุ้ย มันเหมือนตัวคนแค้ที่ หัวฟูเจอตอนแรกเลยอ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวหน้าเราอ่ะ อะไรเนี่ย เราเจอฝาแฝดแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ย <laughs> คือ มันเหมือนทุกตัวที่ เอ่อ เนี่ยตัวใหญ่ๆมันก็คือกบนะครับผมตัวเล็กๆเนี่ยมันก็คือเอ๊ะตอนนั้นมันคือตัวอะไรกระต่ายหรือเปล่า จำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเนี่ยแต่ตอนนี้กลายเป็นหน้าเราหมดเลยนะ
Produtotsi kaloi.
เฮ้ย
Awelemash.
ทุกคนหัวแหลมกันหมดเลยอ่ะอู้ เอ้า อยู่ดีก็ให้มงกุฎมาเออฮ่าฮ่า ฮะ ทำไมอ่ะอุ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแสง ทำไมอ่อย เอ้า ว้าฮ่าฮ่าหัวแหลมกลายเป็นเป็ดไปแล้ว เอ้า เกิดอะไรขึ้น ความฝันเหรอ เดี๋ยวนะ เออ อู้ อู้ อ๋อ โอเค ประตูเปิดแล้วครับผม เอาล่ะ แล้ว เดี๋ยวนะ มันมีนี่ด้วย มงกุฎอ่ะ เดี๋ยวนะ ควรใส่ไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาล่ะ กลับกันดีกว่า ได้หัวมังกรมาแล้วครับผม ทีนี้เราก็สามารถสร้างมังกรได้แล้ว นี่มาเนี่ย โอ้ โอเค อู้ เอา จมกลับไปเหมือนเดิมแล้ว เอาล่ะ กลับไปบอกคุณป้าคุณลุงดีกว่าว่าเรามีหัวมังกรมาแล้วนะครับผม และแถมยังมีเอ่อสเก็ตที่เราเก็บได้เมื่อครั้งก่อนด้วยนะ เอาล่ะ ทีนี้ของที่ใช้ทำมังกรเราก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผม โอเค คุณลุง คุณป้า ของมาครบแล้ว เอาหัวมังกรให้ป้า อ๋อ สเก็ตให้ป้าด้วย โอเค นี่ มีสเก็ตมาให้แล้ว
Nabadone.
ใช่ สเก็ตถูกต้อง โอเค แล้วเอาหัวมังกรให้ด้วย นี่
Rago.
เอ้หัวมังกรก็ถูกต้อง เออ แล้วไงต่อ เหลือแค่มงกุฎนะครับผม เอาให้หัวฟูเหรอ เอาให้หัวฟูทำไมอ่ะ ไม่นะครับ ต้องคุยเฉย
Zamina lagi lugi?
เสร็จหรือยัง โอ้โห กว่าจะเสร็จ หัวฟู นานจังเลย
Nabadone dinamone rago.
โอเคของครบแล้ว มีสเก็ต
Retsi.
มีผ้า แล้วก็มีหัวมังกร ถูกต้อง
Hela.
เอานี่ไป
Heile madoni moine.
นี่ เดี๋ยวเราจะสร้างมังกรแบบนี้ อ๋อ เออ เดี๋ยวนะ เออ แล้วไงต่อ เราต้อง เออ เอานี่เหรอ ไขควง ขันน็อตออก อ๋อ น็อตก็ไปอยู่ในกล่องนะครับผม โอเค เออ เป็นรูปบวกเหรอ เอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้อง ต้องดู อ่า ดูแผ่น โอ้ เป็นเหมือนอีเกียเลย <laughs> แผนภูมิ นี่ <laughs> ต้องมีผ้ารองนะครับผม เอาล่ะ แล้วก็ห้ามเอาหัวใส่เข้าไปในมังกรด้วย โอเค ถ้าไม่รู้เนี่ย สามารถโทร เอ่อ โทรถามได้ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะโทรถามใครแล้วเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าเรามีหัวมังกรมาหนึ่งอันนะครับ มีเอ่อชิ้นส่วนอะไรเยอะแยะมากมาย เราก็ต้อง เอ่อ อันดับแรกนะครับ ต้องเอาไอ้แท่งๆเนี่ย ใส่เข้าไปในรูก่อนสามอันข้างบนนะครับผม โอเค เข้าใจแล้ว เอาไอ้แท่งๆนี่ เอ่อ เอาแท่งๆนี่ใส่เข้าไปก่อนนะครับ รูข้างบน โอเค เอ่อ ทำไมหน้าตาแท่งๆนี่เหมือนขนมคุกกี้อะไรสักอย่าง เอาล่ะ ใส่เข้าไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ่อ อ๋อมันต้องเป็นแท่งเล็กไม่ใช่แท่งยาวนะผม เอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผิดหรือเปล่าเอามือ เอามือไปขอคืนขอคืนเดี๋ยวเดี๋ยวมันยาวไปยาวไป เอาเอาออกให้หมดเลยครับเอาออกให้หมดเลย อ่ะ โอเค เอาออกให้หมดเรียบร้อยแล้วก็เออมันต้องเป็นแท่งเล็กอันนี้อ่าแท่งสั้นนะครับผมเอาล่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้หมดนะครับ อันนี้เออเหมือนกำลังต่ออะไรสักอย่างอยู่ ของอีเกีย เอาล่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องใช้เส้นเอ่ออะไรนะสาม ครึ่งวงกลมหรอมันคืออันนี้ใช่ไหม เอาประกอบเข้าไปนะครับผม นี่ต่อเข้าไปต่อเข้าไปให้หมด เอาล่ะแล้วก็ใช้แท่งยาวนะครับผมมาต่อข้างหน้านี่แบบนี้ แหมแบบนี้อ่าโอเค เอาล่ะต่อ เบอร์สี่เนี่ยบอกว่าให้ขันน็อตออกเอาออกมาแล้วก็เอ่อรูปบวกเนี่ยกับสี่เหลี่ยมเปิดบน รูปวงกลมเปิดขวา รูปขีดเนี่ยเป็น ขึ้นข้างบนเนาะ โอเคไหนลองดูซิ เอ่อ รูปบวกเนี่ยเปิดบนรูป วงกลมเปิดขวา แล้วรูปขีดเนี่ยเป็นเอ่อขึ้นนี่ลูกศรขึ้นนี่แบบนี้โอเค ถูกต้องแล้วก็ต่อไปก็คือขันน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เปิดไฟ ไฟมันจะต้องติดโอเคเข้าใจแล้ว เอาละขันน็อตใส่เข้าไปนะครับ เอนี่โอเค นี่เก็บ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็ขันน็อตทีเดียวนี่แบบนี้อ่า โอเค ไอชืบไถเข้าไปไขเข้าไป อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มป่ะ เอ้าไฟมันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยว ผิดเหรอ ขวา เอเอ่อเอาใหม่เอาใหม่ ขันน็อตออกมาใหม่ก่อน โอเค ขันน็อตออกมาใหม่แล้ว ไหน เอ่อรูปบวกเนี่ยอยู่ที่เปิดบน เอาไม่ใช่นี่นานี่มันโอ้ โอ้ผิดหมดเลย โอ้ยเอาล่ะรูปบวกอันนี้อยู่เปิดบนนี่สีแดงเออดูผิดสีเอาล่ะโอเคไฟมาแล้วครับผม เอาล่ะได้เวลาขันน็อตกลับเข้าไปโอ้ โอเคแล้วก็ ขันน็อตเข้าไป นี่ เรียบร้อยเอาอย่างใครอันนี้นี่เรียบร้อยแล้วก็เอาล่ะขั้นต่อไปก็คือเอ่อต้องเอาอันขวามาใส่นะครับผมใช้มือ หยิบอันนี้มาใส่ข้างขวา นี่ประกอบแล้วว่า ประกอบร่างเข้าไปนะครับผมแล้วก็เอ่อหลังจากนั้นเราก็เอาแท่งยาวเนี่ยมาต่อข้างหน้าแล้วก็เอาหัวใส่เข้าไปนี่ใกล้จะได้แล้วมังกรเดี๋ยวนะแต่มังกรตัวนี้เนี่ยมันจะเล็กเกินไปหรือเปล่าเราจะสามารถนั่งขี่มังกรตัวนี้ไปได้จริงเหรอ
Kolikaro, Charobi.
เย้เรียบร้อยแล้วเออ
Aroitzen.
โอ้เยี่ยมไปเลยเอออ๋อโอเคนี่มันแค่คอมังกรนี่เอาละขึ้นมาเลยหัวฟูอ่านี่ฮิงได้
Ooh.
Krutikala.
เวลากลับบ้าน
Hmm. Hmm.
เฮ้ย
Dera bode.
<laughs> ต้องปั่นเหรอ
Derakocha.
โอ้อืมอ่ะไอเดี๋ยวนะหมาแมวยังอยู่เลยเอาไปเอาของพวกนี้มาจากไหนเนี่ยอ่ามังกรบินโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบังคับขึ้นลงด้วยเหรอเดี๋ยวนะคือต้องอะไรต้องหลบเหรอเออช้าใจเย็นใจเย็นโอเคอ๋อโอเคต้องหลบนะครับผมเดี๋ยวนะต้องเก็บเก็บผีเสื้อเปล่าอ๋อต้องเก็บผีเสื้อนะครับผมเหมือนเป็นพลังงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอเคแล้วก็ลงไปเก็บข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไม่สูงเกินไปเลยโอเคค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บแหมตอนแรกนึกว่าให้หลบไอ้มังกรที่บินบินอยู่มันก็จะยากเกินไปนะเมื่อกี้มากันเต็มเลยเอาล่ะเดี๋ยวนะแล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะทำไมมีปีกแบบนี้ปีกแปลกประหลาดกว่าตัวอื่นเอ๊ะอ้าวมันคือนางฟ้านี่เองเอาเดี๋ยวมงกุฎลม
Oh.
อู้เกือบไปแล้ว
Lulezen katula pereterete.
เออ ระวังหน่อยนะอ๋อโอเคตอนที่ไปถึงประตูเนี่ยให้เราเอ่อใช้มงกุฎนะแล้วบ้านมันจะโผล่มาเราก็จะเข้าบ้านได้
Haron gambona gene kuchile filulezen.
จำไว้นะต้องมีหมวกไม่งั้นกลับบ้านไม่ได้นะอ๋อโอเคครับผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่าเอาล่ะเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเอาเอาโอ้อดอดผีเสื้อไปตัวหนึ่งเลยโอ้เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยว้ายตัวอะไรหลบก่อนหลบก่อนเออหลบก่อนหลบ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 โอเคอ่าไม่ทำอะไรเราใช่ไหมอย่าทำอะไรเรานะโอเคเขาไม่ทำอะไรเราครับผมอ่าเรามาเก็บต่อโอเคพระจันทร์ยังเป็นเสี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออทำไมเริ่มเยอะเริ่มโผล่มาเยอะแล้วครับผมโผล่มาเรื่อยๆเลยอ๋อเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยอ๋อนี่คือที่เราต้องผ่านใช่ไหมที่บอกว่ามันมีต้องผ่านอะไร adventure อะไรเยอะแยะมากมายไปก่อนอ๋อโอเคเราก็คือเอ่อบินผ่านง่ายๆแบบนี้เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นทำไมอ่ะไอตัวพวกนี้มันคือตัวอะไรเนี่ยเอาโผล่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยล้มไปอีกแล้ว โอ้เออ โอเคไม่เป็นไรครับแต่เราต้องเก็บเอ่อผีเสื้อ เหมือนว่าเราพลาดผีเสื้อไปตัวหนึ่งมันไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย เออมันอาจจะมี achievement อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ช่างมันก่อน เอาล่ะอุ้ย อ๋อ เป็นทุ่งดอกไม้ อ๋อ โอเค อุ้ยเดี๋ยวนะพระจันทร์นี่ใกล้จะหมดแล้วปะเนี่ย แย่ละ เราจะทันไหมเนี่ย โอ้ดูดิทุกคนพระจันทร์นี่เป็นเสี้ยวแล้วนะ โอเคโอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีเสื้อเต็มไปหมดเลยผีเสื้อเต็มไปหมดเลย โอ้ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย ระวังหน่อยสิเดี๋ยวหมวกก็หล่นหรอก อุ้ย แย่บีบคอเออ ไม่นะ จะล่วงแล้วอุ้ย เอานางฟ้าโกรธเหรออุ้ยฟ้าผ่าเลย ไม่นะ เออไอ้ล่วงโอ้โหกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง เอ้า หมวกโดนใครเก็บ โอ้ยก๊อปปี้นี่เอง ไม่นะ เฮ้ยอะไรอะ ปักธงเป็ดด้วย อุ้ยเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ มาอยู่ที่เมืองก๊อบบินเหรอโอ้โหเจ็บ โอ้ผ้าโพกหัวเลย อะไรอ่ะทุกคนเป็นก๊อบบินไปหมดเลย โอเคเอาหายเหรอทำไมเร็วจัง โอเคขอบคุณมากนะทุกคนที่ช่วยโอ้โห เราอุตส่าห์ได้หมวกเอ่อมงกุฎนะผมมาจากถ้ำมังกรนะแต่ตอนนี้มันดันโดนก๊อบบินขโมยไปแล้วอ่ะ โอ้ไม่น่าเลยถ้าเราไม่ทะเลาะกันกับหัวฟูนะ ก็คงได้ถึงบ้านไปแล้วเนี่ย เอาล่ะแล้วตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาหาทางกลับบ้านกันใหม่นะครับผมแล้วตอนเราต้องหาหัวฟูด้วยนะตอนนี้หัวฟูไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับผม เอาล่ะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง BSide Gamer ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย